ตอนนี้ผมก็อยู่ สนามบินสุวรรณภูมินะครับ ผมจะนั่งเครื่องไปลงอุดร แล้วผมก็ จะข้ามไปที่เวียงจันทน์ครับ ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ
Ana, ana Toshkent. Ana, To'qqiz O'zbekiston. Ana.
ตอนนี้ผมก็ เช็คอินเรียบร้อยแล้วครับ ก็เดินเข้ามาใน เกตนะครับ ก็จะรอขึ้นเครื่องนะครับ ปกติก็ นั่งเครื่องไปลงที่เวียงจันทน์เลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะไปลงอุดรก่อนนะครับ ลอง รีวิวตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็จะนั่งรถทัวร์จาก อุดรไปเวียงจันทน์นะครับ ในคลิปนี้นะครับ
One hundred seventeen A. Please board at gate S one hundred seventeen A immediately. Thank you. 各位旅客，请。
ตอนนี้เราก็เข้ามาตรวจกระเป๋านะครับ ก็ ตรวจกระเป๋าแล้วก็ไปนั่งรอเครื่องนะครับ ก็เช็คอินอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดินเข้ามาด้านในนะครับ
And then assist others under your care.
ตอนนี้เรา ก็ขึ้นมาบนเครื่องแล้วนะครับก็เป็นสายการบิน
โปรดสวมหน้ากากให้ตัวท่านเองก่อน แล้วจึงสวมให้เด็ก
ไทยเวียดเจ็ตนะครับ ก็ผมก็จะไปลงที่สนามบินอุดรนะครับ ก็ตอนนี้เครื่องก็กำลังจะขึ้นนะครับ ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินะครับ วันนี้ก็ จะถ่ายวิวบนเครื่องบินให้ดูด้วยนะครับ ก็บนท้องฟ้านะครับ ก็ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ จาก สุวรรณภูมิไปอุดรนะครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศบนเครื่องบินนะครับ ก็ บนท้องฟ้าก็สวยนะครับ ฟ้าสีขาวอากาศสดใสนะครับ วันนี้ก็ ก็ไม่มีฝนไม่มีอะไรนะครับ ปกติฝนก็ตกนะครับ ก็วันนี้ผมมาก็ฝนไม่ตกนะครับ ไม่มีฝนอากาศดีนะครับ ก็นั่งเครื่องประมาณชั่วโมงหนึ่งนะครับ ก็ถึงอุดรนะครับ ผมจะลองไปนั่งรถที่ อุดรนะครับ ไปที่เวียงจันทน์นะครับ เพราะผมยังไม่เคยนั่งจากอุดรไปเวียงจันทน์ครับ ตอนนี้ก็ ถึงอุดรแล้วนะครับ ก็เครื่องก็จะลงจอดนะครับ ก็เขาประกาศ ให้ฟังนะครับว่า ก็ถึง ท่าอากาศยานอุดรแล้วนะครับ ผมก็จะลง แล้วผมก็จะ นั่งแท็กซี่ไปที่บขส.อุดรต่อนะครับ ตอนนี้เครื่องก็ลงแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับ ก็ ก็ถือว่าเร็วนะครับ เดี๋ยวคราวหน้าผมก็จะไปลงที่เวียงจันทน์เลยครับ หรือไม่ก็ที่หลวงพระบางนะครับ เอาไว้คลิปหน้านะครับ เดี๋ยววันนี้ผมก็จะลงที่อุดรก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราก็จะลงจากเครื่องนะครับ เราก็จะไปที่ เราก็จะนั่งรถแท็กซี่ไปที่บขส.อุดรต่อนะครับ ไปต่อรถทัวร์นะครับ นี่ก็เป็นสนามบินอุดรธานีนะครับ เดี๋ยวเรานั่งแท็กซี่ไปที่ บขส.อุดรนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่บขส.อุดรแล้วนะครับ เราก็จะนั่งรถโดยสารระหว่างประเทศครับ เป็นรถลาวนะครับ อุดรธานี นครหลวงเวียงจันทน์นะครับ คันนี้นะครับ ค่าโดยสาร แปดสิบ บาทนะครับ ตอนนี้เราก็ขึ้นมาบนรถแล้วนะครับ เขาก็จะแจกใบ เขียนเข้าตมนะครับ ตมของ ประเทศลาวนะครับ เราก็ นี่นะครับ ก็เป็นรถของลาวนะครับ บอกเขาจะเขียนไว้นะครับ โอเคครับ รถก็ออกจากบขส.อุดรแล้วนะครับ เวลา สิบโมงครึ่งนะครับ ออกจากบขส.อุดรนะครับ ก็เราก็เขียนเอกสารอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เขาก็แจกมาให้นะครับ พกปากกามาด้วยนะครับ ซื้อตั๋วต้องมีพาสปอร์ตด้วยนะครับ เขาก็ขอพาสปอร์ตเราด้วย ตอนนี้ก็ออกจากบขส.อุดรนะครับ ก็จะไปที่ ด่านตมที่หนองคายนะครับ รถคันนี้ก็จะไปไปจอดที่นั่นก่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอุโมงค์นะครับ อุโมงค์อุดรธานีนะครับ มีอุโมงค์เดียวนี่แหละครับ ไปหนองคายก็ต้องผ่านอุโมงค์นี้นะครับ แล้วก็มาถึงจังหวัดหนองคายแล้วครับ นี่ก็เป็นทางเลี่ยงเมืองนะครับ ไปถ้าตรงไปนั่นนะครับ ก็จะไปจังหวัดหนองคายนะครับ ขึ้นสะพานตรงนี้ก็จะไปด่าน สะพานมิตรภาพไทยลาวนะครับ เขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ก็เจริญขึ้นนะครับ จังหวัดหนองคายเขาก็ทำถนนทำทางเลี่ยงเมืองไปด่าน ตรงเข้าไปมีทางรถไฟมีอะไรนะครับ เราก็มาถึง ด่านหนองคายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็รถเขาก็จะจอด ให้เราไปประทับตราพาสปอร์ตนะครับ มาตรวจคนเข้าเมืองนะครับ ตรงนี้ก็เป็น หน้าด่านหนองคายนะครับ แล้วก็ลงไปเตรียมพาสปอร์ตแล้วก็ตรวจเอกสารก่อนนะครับ เราก็ต้องลงลงทุกคนนะครับ ก็ต้องไปตรวจ พาสปอร์ตนะครับ โอเคครับเราก็ทำอะไรประทับตาอะไรเสร็จแล้วนะครับ เรา ก็มาขึ้นรถกันนะครับรถก็จอดรอตรงนี้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนรถกันนะครับ ด่านไทยนะครับต่อไปก็ จะขึ้นไปบนด่านลาวนะครับ แล้วก็มา ข้ามฝั่งนะครับข้ามไปฝั่งสปป.ลาวนะครับ ตรงนี้ก็เป็นแม่น้ำโขงนะครับน้ำก็เยอะมากครับก็ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับ ก็ ข้ามมาฝั่งสปป.ลาวแล้วครับตอนนี้เราก็ข้ามมาได้ ครึ่งทางนะครึ่งของสะพานนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงด่านตมของสปป.ลาวนะครับเราก็จะลงรถ ไปประทับตาอีกครั้งหนึ่งนะครับเข้า ประเทศของสปป.ลาวนะครับ แล้วก็ยื่นเอกสารที่เราเขียนไว้นะครับแล้วก็ประทับตาพาสปอร์ตแล้วก็ เสียเงินยี่สิบบาทนะครับค่าเข้าเหยียบแผ่นดินนะครับ โอเคครับเราก็ประทับตาอะไรเสร็จเรียบร้อยนะครับของสปป.ตอนนี้เราก็ รถก็จะไปส่งที่ตลาดเช้านะครับ รถคันนี้นะครับที่เรานั่งมาจากอุดรนะครับ อุดรธานีมานครหลวงเวียงจันทน์ก็ไปส่งที่ตลาดเช้านะครับค่ารถแปดสิบบาทนะครับ แล้วก็ เรียบร้อยนะครับเราก็ประทับตาทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเรียบร้อยนะครับ โอเคพาสปอร์ตแล้วก็ใช้แล้วก็เก็บได้แล้วนะครับเราก็ประทับตาเรียบร้อยเสร็จแล้วเราก็เข้า มาอย่างถูกต้องแล้วนะครับ ตอนนี้รถก็มุ่งหน้าไปยัง ตลาดเช้านะครับก็เป็นคิวรถเมล์นะครับที่เขาไปจอดส่งกันนะครับ ตอนนี้ก็ถึงตลาดเช้าแล้วนะครับ คิวรถเมล์นะครับ เขาเรียกตลาดเช้านะครับ ก็ รถก็จะมาส่งที่ตรงนี้นะครับ เราก็จะลงที่ตรงนี้นะครับ ก็ง่ายๆครับ เดินทางมาจาก อุดรนะครับ ปกติผมก็จะเดินทางมาจากหนองคายนะครับ วันนี้ผมก็มาลงเครื่องที่อุดร ผมก็เลยนั่งรถที่ จะมีที่อุดรมาเวียงจันทน์แล้วก็ ที่หนองคายมาเวียงจันทน์นะครับ ผมก็จะลงตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหลวงพระบางก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะ เที่ยวที่ไหนก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ไปสายเหนือเลย สายเหนือ
ใช้เหนือไปไป